จะว่าแม่ใหญ่อยากได้บุญหลายบ่บาดนี้ แม่ใหญ่ต้องใจดีตัวใหญ่ ใหญ่ตกนรกมื้อหนึ่งจักเทื่อ ถามเจ้าของเด้อ บาดนี้อาตมาสิถามคืนบาดนี้ ใหญ่ตั้งแต่เป็นสาวจนเฒ่าปานนี้เจ้าได้บุญหลายปานใด ฮะ ฮะ ก็สิบ่ได้นะว่าทานอยู่ 20 บาท ว่าหั่นก็ใส่อยู่ 100 หนึ่ง ทานส่ำนั้นบ่สิพาไปได้ใหญ่ อ้าว บาดนี้ใหญ่อยากฮู้ว่าใหญ่สิไปเกิดหม่องใดบาดนี้ มื้อแลงเด้อใหญ่ เมือบ้านเด้อ กราบพระเด้อใหญ่ อะระหังสัมมาสวากขาโต สุปฏิปันโน จบแล้ว กูสินั่งเบิ่งบุญกูก่อน กูได้หลายปานใด หลวงพ่อเสริมว่า อะระหังจบแล้วก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ กินหยังนอมื้ออื่น พุทโธ มาเป็นหนี้หลายแท้น้องกู พุทโธ นั่นละหม่องเกิดพวกหมู่เจ้านั่น คันว่าพ่อใหญ่ก็พุทโธ พุทโธ ปัญหากูตายเพิ่นสิเบิ่งสวนยางแทนกูเนาะล่ะ พุทโธ คิดกับอันใดหลาย นั่นล่ะเป็นภพชาติของเฮาใหญ่ ใหญ่ต้องเตรียมโตเด้ บ่แม่นลูกแม่นหลานสิซอยเฮาได้ใหญ่ โตเฮาต้องซอยเฮาก่อน ซอยจังใดนี่ล่ะ เฮ็ดสมาธิ การเฮ็ดสมาธินี่คือการตรวจสอบว่าเจ้าของสิตายไปจุติหม่องใด นี่ ผู้ใดพุทโธดู มีสติรู้อยู่ปัจจุบันดูๆ ไปไสเดี๋ยวนี้ บ่ไปไส เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ กวาดเฮือน กวาดเอาบุญติล่ะ กวาดกับพุทโธ พุทโธ อีน้อยไปดีกูบ่แทนจักเทื่อ ช่างมัน เถียงเจ้าของอย่าเซา เถียงจนหลับพุ้น ถ้าผู้ใดเฮ็ดจังซี่ได้บ่ ตายบ่อยากไปสวรรค์ก็ได้ไปติล่ะ ไปจุติหม่องดี ถ้าคิดอันใด คิดห่วงอีนั่น คิดห่วงสิ้นหมี่ คิดห่วงสร้อยเจ้าของ คิดฮอดหลานผู้นั้นผู้นี้บ่เซา ตายก็บ่ได้ไปไส นั่งเฝ้าเฮือนโจโคอยู่ จะเกิดหม่องใดล่ะ คิดกับอันใดหลายกว่าหมู่ ขนาดพระบวชนำพระพุทธเจ้า ย่างนำก้นพระพุทธเจ้าแท้ๆ บัดสิตายคิดนำจีวร โอ้ย ได้จีวรใหม่ๆ หมด บ่เป็นตาตายเลย คิดแต่นำจีวร ตายปั๊บเกิดเป็นเมรุเฝ้าจีวรใหญ่ พระเด้นี่ แล้วพวกหมู่เจ้าคิดหยังหลายบัดนี้ ไล่เบิ่งตินี่ เหลียวเบิ่งหน้านี่ ฮะ ฮะ ใหญ่ต้องพุทโธอย่าเซา เอาบุญบ่แม่นอยู่ไปวัด นั่งอยู่เฮือนก็บ่ทนเอา นั่งว่างๆ ยำหมากเอาบุญบาด เฮ็ดหยังล่ะใหญ่ ยำหมากเอาบุญก่อน คือหลวงพ่อเฉิมว่า พุทโธ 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 เฮ็ดหยังใหญ่ ยำหมากเอาบุญ ได้กว่าไปวัดซ้ำ ไปวัดก็ไปเว้าพื้นกันเด้อติ เจ้าเคยเห็นบ่ล่ะ เจ้าว่าเว้าให้ฟัง คนมีบุญไปวัดบ่ปาก หั่น คนขี้บาปเว้าพื้นบ่เซา คนมีบุญเมือบ้านกับคนบาปเมือบ้านก็ผิดกันได้ไง ไปวัดบ่เซาอยู่แต่กับบาปบ่เซา บ่ฮู้จักโตบุญซ้ำ ย่างเมือบ้านปั๊บ ผัวเมาเหล้า ตากะลากะลากะลา เมาอีกแล้วเนาะบักพากมึง ผู้ใดด่าผัว บาปติละบัดนี้ เฮ็ดบุญมาเบิดเลย นั่งอยู่นี่ไผด่าเก่ง ยกมือขึ้น นั่น กล้ายกอีก <laughs> เป็นหยังล่ะจะไปด่าผัว เขาทำให้ด่า บ่มีลูกด่าก็ด่าผัวแทนซะบ่ นั่นแหละ เกิดชาติใดเจ้าก็เป็นแม่ญิงบ่เซา เจ้าก็สิออกลูกบ่เซาบาด ออกลูกม่วนซะบ่บาด เฮ้อ ถามเบิ่งแล้วแม่ใหญ่ออกลูกม่วนบ่ บ่เด้อ ฝากตายพุ้น เฮ้อ ผู้ลางคน อ้าว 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 กูฮู้จังซี่ กูบ่เอาแม่มันดอกผัว อ้าว ฮ้องคือตัว หรือมีอยู่บ่ ชัยภูมินี่ออกลูกม่วน เปิดเพลงในสู กูสิออกลูก ตึมตึมตึง ตึมตึมตึง มาเด้อ มาม่วนนำกันเด้อ กูสิออกลูก ตึมตึมตึง ตึมตึม อ้า ปึ๊บปึ๊บ มีแต่ฝากตายตัวเบิดทุกคน แต่ว่าเกิดเป็นแม่ญิงมันยากออกลูกนี่ละ เป็นผู้ชายมันสำบายตัว จะว่าศีลข้อกาเมนี่ พวกใดเล่นเมียเขาเล่นผัวเขาบ่เซานี่ บักเถิกนอกใจเมีย เอาไปเล่นผู้นั้นผู้นี้บ่เซา เกิดชาติหลังมาก็เป็นกระเทยติละบาด แม่ญิงนอกใจผัวบ่เซา เกิดชาติหลังก็เป็นหมาแม่ติละบาด ได้หลายโต เลือกเอาติละ โตไผโตมัน <laughs> บ่ได้ว่าได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย อาตมาเชื่อตัว บ่เชื่อก็บ่บวชเด้อ นี่ จะว่าเอาบุญ อยู่ไสก็ได้บุญ อยู่บ้านก็ได้บุญ ผัวเมามากก็ตักน้ำอมไว้โลด ผัวก็กระดากระดากระดา คือบ่ปากบ่มื้อนี้ เครียดแฮงแต่ว่า คือบ่เว้าจะคว่ำวะ บ่เว้าก็หนีก็ได้เว้ย นั่นเอาบุญนั่นแหละบ่ผิดกันนะผัวน่ะ จะว่าเฮาแต่งงานใหม่ๆด่ากันจักเทื่ออยู่บ่ตอนจีบกันเป็นสาว มีแต่ว่าอาทิตย์ไปใช้ลายมือบ่เห็นหน้า ขึ้นฮอดขึ้นฮอด แม่ใส่ข่อยไปหน้าแล้วก็เลยมาไอ้เถอะ ปัดเอากันแล้วหยุม ไปหาด่าผัว อย่าไปด่า เอาบุญอยู่บ้าน ถ้าเขาว่าผัวมึงคือเมาแท้ เมากับผัวกูตัว หน้าเท่าใดทงก็มีแต่ผัวกูตัว เฮ็ดพวงมาเฮ็ดซอยสบเอียนนี่ ไถกับผัวกู คาดกับผัวกูตัว เมาซ้ำนี่ซื้อให้กินตื่ม ผัวกูก็บ่หล่อดอก แหล่ก็ซ่างมัน แหล่มีคุณภาพ ย่องเอาแต่ตัวผัวเจ้าของ มีแต่เมียผีบ้าน่ะ หยุมบ่เซา เฮ้ สะพอเกิดมาแหล่บ่เซาจักเทื่อ <laughs> อยู่บ่อยู่ก็ไม่ให้เฮาหาย <laughs> คำว่าบุญอยู่บ้านได้บุญ สร้างบุญดูๆ ใส่ครอบครัว ผัวเมียอย่าผิดกัน สิ่งที่ผัวเมียจะต้องปฏิบัติตลอดตราบใดที่พ่อแม่ยังอยู่นี่ ให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ให้ดี อย่าฮ้ายแม่ใหญ่ อาตมาอยู่กันทรลักษ์นั่น โอ้ย เป็นครูตั้งหลายปีก็บ่รวยจักเทื่อ เข้าไปหาอาตมา หลวงพ่อ หลวงพ่อ ข้าน้อยเป็นครูมาเกือบ 20 ปีแล้ว คือบ่รวยจักเทื่อ มันเป็นจั่งใด เพราะว่า เจ้าเป็นครูมา 20 ปี ถามซื่อๆ เถาะ เจ้าเคยเอาเงินให้พ่อกับแม่เจ้าบ่ บ่ละครับ ผมบ่เคยให้ลาวจักเทื่อ มีแต่ไปเอากับลาวที่หน้า เขาเจ้าก็ว่าเขาธนาคารอยู่เดียวนี่ก็ซื้อพ่อซื้อแม่ตัวนี้ก็เกือบตายเลย หาบ่ทัน <laughs> ถ้าเป็นแนวนี้บ่เจริญอีหลีตั๊ว อย่าสิเข้าใจว่าเฮ็ดบุญเนี่ยไปเฮ็ดนำพระได้สิได้บุญหลาย ถ้าพระองค์นั้นลอยเป๊กเหล้าก็สู้อีพ่อบ่ได้ ถ้าพระองค์นั้นต้มปลากินเองก็สู้อีพ่อบ่ได้ ให้พ่อดีกว่าให้พระ ถ้าพระองค์นั้นไปเล่นเบอร์ก็แฮงขี้ร้ายกว่าอีพ่ออีกว่า <laughs> แต่ว่าคนมันบ่จัก แต่ลิตนสัตว์อยู่ว่า คนมีบุญบาดนี้ อยู่เฮือนก็ได้บุญได้บาดนี้ บ่แม่นไปเฝ้าพระเด้ ผู้ละคนแล้วก็ไปแต่วัด ไปแต่วัด เฮ็ดคือว่าเขาไปละหมู่เขาไปก็ไป ไป ไป ไปก็บ่เฮ็ดหยังดอก ไปคุย เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้บุญเด้นั่น ถ้าไปวัดได้บุญ หมาเข้าวัดมันก็ได้บุญ มันคือโตติท่าน เนาะ โง่พะโล จะว่าคนมีบุญมันสิยาก ผู้เฒ่าผู้มีบุญนั่นไปวัดนี่ ก็พาเขาเฮ็ดเบิดเด้ บ่เว้าซื่อๆ เด้ จะสิบอกแล้วว่าพาเฮ็ดเด้อ กึกกึกอิหยังก็เฮ็ดเบิด เฒ่ามีบุญ กินนำหมู่ก็กิน แต่บ่ขี้โลภ เฒ่าบ่มีบุญนี่ไปเด้ ปานนั้น อ๋อ กล้วยน้อยนี่ก็เป็นไงบ่ เสี่ยงให้หลานเพิ่น กล้วยน้อยนี่ก็คือไว้ ห่อขนมตัวนี้ก็เป็นตาแสบให้หลานกู ห่อผ้าขาวม้ามัดเอาเลยเด้ บ่แบ่งหมู่ อันนี้เฒ่าขี้งก ไปวัดก็ไปซื่อๆ บ่ได้บุญดอก คันไปแนวนั้น เฒ่าได้บุญบาดนี้ แม่นบ่ไปวัดก็ได้บุญ บ่เครียดให้เมีย บ่เครียดให้ผัว บ่ผิดกัน บ้านคนมีบุญนี่สิบ่ผิดกันตั๊ว เมียไปวัด เมียก็เฮ็ดให้ถืก เมียผู้ลางคนให้ถืกแต่เขาย่อง ผู้ใดก็ป่นบ่คือมึงเด้ออีหมอ ผู้ใดก็แจ่วบ่คือมึงเด้ออีหมอ แกงหน่อไม้มึงแฮงแซ่บแซ่บ ว่าแต่เขาเซิญเด้อ อยู่วัดมีบุญ แล่นแครดไปแต่เดิกพุ้น เขาก็บ่ดึงให้ผัว กับข้าวหยังก็บ่เฮ็ด ผัวลุกขึ้นมาก็ได้มานึ่งข้าวเฮ็ดให้ลูก โอ้ย จั่งใด๋จั่งผู้จักไปแต่เช้า ข้าวก็บ่นึ่ง หยังก็บ่เฮ็ด ผัวจะฮ้ายหลายลางเทื่อ ไปตายบ่แต่เดิกแต่ดื่น ก็ไปวัด ก็ฮู้อยู่ดอกว่าไปวัด ไปคู่มื้อคู่เว็น แต่นี่มันสงสัยเด้อ มันมักพระดอก อีผากว่า ผิดกันเด้ฮะ นี่เมียเฮ็ดบ่ถืก ฟังไว้ ผู้ใดเฮ็ดจั่งซี้เซานะ ปฏิบัติผัวให้ดีซะก่อนจั่งไปปฏิบัติพระ อย่าสิย้านพระบ่ฮัก